สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำการที่เราใช้เครื่องปริ้นนะคะ แล้วปริ้นออกมาสีไม่ติด หรือว่าเป็นแบบเหมือน อ่า มันจะมีถังยาเนาะ ตัวนี้มันเป็นเครื่องที่เราเอามาทดลองให้แบบนักศึกษา หรือนักเรียนนะคะ ได้ฝึกลองทำดูนะคะ วันนี้เราก็จะมาบอกวิธีการดังนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราเปิดขึ้นอย่างนี้ค่ะ เปิดขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะเห็นถ้าตัวเลื่อนเนี่ย ตัวเลื่อนตรงนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เวลาเครื่องปริ้นมันทำงานมันก็จะทำอย่างเงี้ย อันนี้ถ้ามันเกิดเข้าในเราก็ค่อยๆดึงออกมานะคะ แล้วเราก็แกะสองตัวนี้ออกมานะคะ เนี่ย แกะออกมามันก็จะได้เป็นดังนี้ โอ้ย เปื่อนสีค่ะ อ๋อ ตัวนี้ไม่มี ไอ้นี่ไม่มีเครื่องตัวเนี้ย เพราะว่าสงสัยก็เอาไปทำตัวอื่นแล้วมั้ง เราก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ปกติมันจะมีของตัวเป็นที่เป็นของสีอยู่ฝั่งทางนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นของตลับหมึกดำ ตลับหมึกดำนะ ตลับหมึกดำนะคะ เราห้ามเอาสีอื่นมาใช้นะคะ เราจะต้องใช้แค่สีเดียว ก็คือถ้าเอาสีเหลืองสีอะไรมาใส่ มันจะทำให้ผิดเพี้ยนได้นะคะ แล้วอันนี้ก็คือเราจะเอาบริเวณตรงนี้ไปจุ่มกับน้ำอุ่นนะคะ ก็คือเอาตรงนี้ไปจุ่มแล้วเราก็เอาไปแต้มกับแต้มกับกระดาษดูหรือผ้าดูนะคะ ถ้าออกมาเป็นสีดำก็คือใช้งานได้นะคะ แช่ไว้ประมาณแล้วแต่ความต้องการของเราค่ะ อย่านานเกินไปหรือว่าอย่าอะไรเกินไปนะคะ แล้วเราก็มาเก็บไว้ที่เดิม เก็บไว้อย่างนี้ แล้วก็ปิดลง ถ้ามีตัวเนี้ย คือตัวนี้มันเป็นแบบทดลองเนาะ มันก็จะไม่มีนะคะ อันนี้ก็คือบอกแบบคร่าวๆนะคะ วิธีการนี้ แล้วมันก็จะใช้การได้ เราก็ลองปริ้นดู เครื่อง ปิดเครื่องแล้วก็ปริ้นดูนะคะ ถ้าเกิดว่าปริ้นติด ก็แสดงว่าใช้การได้ แต่ถ้าปริ้นไม่ติดก็เอามาทำใหม่หรือหา แล้ว แล้วเราก็มาเช็คดูดีๆว่าสีไหนไม่ออก ถ้าเป็นสีของตลับสีที่แบบสามสีสองสีของเราที่ไม่ออกตรงเนี้ย เราก็เอาไปจุ่มแช่ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีง่ายๆนะคะ แต่ถ้าปกติเราว่าจะทำของบาร์เทอร์นะคะ แต่ว่าบาร์เทอร์ไม่มี เพราะว่ามันเหมือนนักศึกษาอื่นเอาไปหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแค่คอมประกอบนะคะ กี่นาทีละ
สอง
ตัวนี้ก็จะเป็นการใช้งานได้ง่ายเหมือนกันนะคะของ Canon ปริ้นรูปปริ้นอะไรก็ใช้ได้ แต่ว่า ใช้ในไอ้นี่ให้มันระวังมันบอกจำนวนได้ตัวเนี้ย วันนี้นะคะก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะกับการแนะนำทำยังไงให้เครื่องปริ้นมันออกนะคะ เราต้องอย่าลืมอย่าลืมเช็คที่สายก่อนนะคะว่าน้ำยามันอะน้ำสีน่ะไหลไหม ถ้าเกิดไม่ไหลก็พยายามทำให้มันไหลเข้าหาจนมาถึงตัวถัง ห้ามให้อากาศเข้าไปด้วยนะคะ สต็อปเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ คือเราต้องใช้น้ำหมึกที่เป็นของรุ่น ก็คือถ้าเกิดไม่มีอ่ะมันก็จะมันก็แบบว่า ถ้าเกิดว่าโอ้จำเป็นต้องใช้เอารุ่นอื่นมาใช้ก็ได้นะคะ แต่ตัวนี้ก็คือมันจะเป็นของ Canon นะคะ Canon เราก็สามารถใช้ได้ค่ะ วิธีการเติมสีนะคะ มันจะมีสลิง สลิงที่เขาแบบว่าเอาไว้ฉีดยา เข็มฉีดยา แล้วก็เอาเวลาดูดขึ้นมา แล้วเราก็ปิดตรงนี้ ปิดตัวนี้ แล้วก็เปิดตัวนี้ เปิดตัวนี้นะคะ แต่ตอนนี้เปิดไม่ขึ้นค่ะ นี่ ปิดตัวนี้ เปิดตัวนี้นะคะ หรือเราจะเอาลงตรงนี้ก็ได้ แต่ว่ามันก็มันลงไม่ได้นะ หนูพูดผิด ก็คือเปิดตรงนี้ให้อากาศมันเข้าไป แต่ที่จริงเราต้องเติมคือเติมที่เดียวก็คือตรงนี้นะจ๊ะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นเหมือนแบบมันจะวิ่งเข้าไปตรงนี้ แล้วมันก็จะออกมาตามสายสายเนี่ย ตัวนี้คือมันใช้ไม่ได้เหมือนกันนะ เราต้องทำให้มันวิ่งได้ก่อนตัวเนี้ย แต่ปกติครูเขาใช้แหละ แต่ตอนนี้สงสัยแกเลิกไม่เลิก แกเลิกใช้แล้ว เพราะว่าแกมีหลายตัวเยอะมาก วันนี้นะคะ เราก็ขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับวิธีการที่ทำยังไงให้เครื่องปริ้นติด แล้วก็การเติมสีการเลือกสีนะคะ เลือกรุ่นเลือกอะไร วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย